สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้เฉลิมพลพระเครื่องนะครับ นำพระสมเด็จ บางขุนพรหม พิมพ์ฐานคู่นะครับ มา ให้ท่านได้ชมนะครับและก็ ศึกษาร่วมกันนะครับ ซึ่งเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์ฐานคู่นะครับยุคปลายนะครับยุคปลายนะครับหรือ ที่เราเรียกว่า ยุค พระ กรุเก่านะครับพระกรุเก่านะครับที่ มี ความงดงามอีกองค์หนึ่งนะครับที่ ผมได้เอามาให้ท่านได้ชมนะได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นพระที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สภาพที่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่มีความรู้นะครับเขาขอฝากนะครับให้ท่านได้ช่วยชี้แนะด้วยนะครับเพื่อเป็นการแนวทางในการศึกษานะครับ พระสมเด็จ นะครับ หรือพระเครื่องนะครับไปพร้อมๆกันนะครับซึ่ง องค์นี้นะครับ ถือว่า สภาพพระที่ไม่ได้ใช้นะครับนะครับที่ เอามาท่านได้ชมนะครับนะครับก็ดูนะครับ ด้านหลังพระนะครับ ซึ่ง เป็นพระกรุเก่านะครับ ที่ งดงามอีกองค์หนึ่งนะครับ นะครับ นะครับก็ชมกันไปนะครับ ก็ฝากท่านที่ มีความรู้นะครับช่วยชี้แนะด้วยนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับต่อส่วนรวมนะครับ ผมเรียนพระอย่าไม่เข้าข้างตัวเองนะครับที่ <coughs> นะครับ ชอบให้คน ช่วยวิเคราะห์นะครับ วิจารณ์นะครับถึงจะ ศึกษาได้นะครับ นะครับ นะครับ ขอบข้างนะครับที่ นะครับ ข้างนะครับ พระนี่จะแน่นนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับ นะครับ เป็นพระกุเก่านะครับ สภาพเก็บดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ เรามาศึกษาร่วมกันดีกว่านะครับ ดีกว่านะครับช่วยกันชี้แนะดีกว่านะครับ ก็ดูกันเป็นพอหอมปากหอมคอนะครับ พระสวยครับองค์นี้นะครับ ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคือพระที่ ของเฉลิมพลพระเครื่องที่ลง YouTube ทั้งหมดนะครับ นะครับท่านสามารถที่จะ ท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะขอดูชมองค์จริงได้นะครับ องค์จริงได้นะครับมีทุกองค์ที่ลงใน YouTube นะครับ ครับขอสุดท้ายก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ